สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะสี่ประตูนะคะ คันข้างหน้าเรานี้เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ Rocco นะคะ เป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ หรือว่า สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์แค่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสีขาวสวยๆเลยค่ะ คันนี้สำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะบีแนะนำเลยค่ะ คันนี้สวยมากๆจริงๆนะคะ ไมล์ก็น้อยนะคะ ราคาเบาๆอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนบาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครอยากได้นะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะบีฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะไฟคู่หน้านะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าจะเป็นลายรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเท่ๆเลยตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งด้วยนะคะ มาพร้อมชุดแต่งของ Rocco เลยนะคะ เป็นชุดแต่งของเขาเลย มาคู่กับยางดันลอปนะคะ ดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆเลย ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถแล้วก็ มือจับนะคะเป็นสีดำนะคะ ก็คือตัดกับสีตัวรถเท่ๆไปเลยนะคะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า Revo ด้วยนะคะ สวยมากๆจริงนะคะคันนี้ ได้รถใหม่นะคะ ปีใหม่ปีสิบเก้าสวยๆเดิมๆเลยนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะไมล์อยู่แค่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้เรียบร้อย สะดวกสบายนะคะ กับการใช้งานนะคะ คันนี้ใครอยากได้นะคะ รีบจองเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่า อ่าด้านในนะคะ ตกแต่งเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเสียงนะคะ เป็นจอจากโรงงานเลย แล้วก็ซูมกันที่เรือนไมล์ชัดๆเลยค่ะ ไมล์อยู่แค่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังสีดำนะคะ ใหม่ๆเลย ไม่มีรอย ไม่มี รอยขาดนะคะ สภาพเดิมๆ ด้านในตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย นะคะ ใครอยากได้ รีบจองเลย แล้วก็ตัวนี้ในส่วนของเบาะคนขับจะเป็นไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายนะคะ กับการใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ใครอยากได้นะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามรายละเอียดรถเพิ่มเติม หรือขอรูปรถเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวย้ำชื่อรุ่นกันอีกทีนะคะ เป็น Toyota Revo Rocco สองจุดสี่ ปี สอง พันสิบเก้า ไมล์ สองหมื่นแปดพัน นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ชอบคันนี้โทรหาบีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ